เก็บผักหนอกเด้อจ้า
งามๆก่อน
คุณ นางแบบโดยคุณนาเราเอง
ไอ้
นะ นี่นะครับผักนอก ภาษา ไทยเอื่น ใบบัวบกว่ะ อยู่น้ำทงหน้านี่แหละพี่น้อง
มองเลยจ้าเก็บเลยจ้าน้ำเลยจ้าคือว่า
<laughs> มันหมดละจ้า <laughs> วิธีการเก็บนะจ๊ะมาดู คุณน่ะเราเอามีดใส่เบิ่งดู ยังไง เอามีด อืม อยู่ในทุ่งนาด้วยจ้า คุณจ้า นั่นเป็นป้าเขา นี่แม่นหมดเลยจ้า
เขียวดี เก็บแต่นี่ออกซื้อเขาเจ้ากินหอดหักหากเขากินยา
สวัสดีครับวันนี้เรามาเก็บผักหนอกกันเด้อเนี่ย ภาษาไทยเอื้นว่า เป็นยังอ๋อใบบัวบก มากับหน้าจ้า หน้าผ้ามาอยู่ หน้าของ พี่น้องเพื่อนนี่ล่ะ มันเกิดเองธรรมศาสตร์ล้วนๆ ทางใดมีเนี่ย มาเก็บเพิ่นบ่ได้ปลูกได้นี่ มัน มันเกิดเองตามธรรมศาสตร์แม่ นี่แม่ นี่แม่มือได้นี่ นี่ หน้าก็เอา ไปมีดจิ้มเอา มาประมาณ บ่ทันฮอด สิบนาทีนี่แหละ เต็มตาแล้ว กินกับหยังละบัดเนี่ย กับปน กับแหนมคุกวะจี คุณ หน้าข่อย มักหา กิจกรรมตัวเราเป็น กระทรวงประมง ไปซีเบียด เออ ช่วงนี้ก็กรมป่าไม้บ่คันเปิดเพราะว่า หน่อไม้บ่คันออก กับเห็ด จังหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปเป็นกระทรวง ป่าไม้กระทรวงประมง คุณเต็มตาแล้ว เต็มตาแล้วเต็มตาแล้วเต็มตา วันนี้พามาเก็บผักหนอกนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย